วันพฤหัสบดีที่ 3 เมษายน 2025 หัวข้อไม่เสียใจ ข้อพระคัมภีร์ ยอห์นบทที่ 19 ข้อที่ 1 กล่าวว่า ปิลาตจึงเอาพระเยซูไปให้โบยตี ข้าพเจ้าทุกข์ใจเมื่อคิดถึงฉากเหตุการณ์นี้ นี่เป็นฉากที่นองเลือดและโหดร้ายมาก ผู้คนเสียชีวิตได้ภายใต้การลงโทษแบบนี้ เมื่อเจ้าหน้าที่โรมเฆี่ยนตีนักโทษ เขาจะใช้แส้ที่มีหลายเส้นรวมกัน แต่ละเส้นจะมีชิ้นกระดูกและชิ้นโลหะผูกติดกับปลายแส้ กฎหมายของยิวจำกัดจำนวนการเฆี่ยนตีที่บุคคลจะได้รับ แต่ไม่ใช่กฎหมายของโรม โดยทั่วไปข้อแนะนำเดียวกับโรมคือ อย่าฆ่านักโทษ ทำให้เขามีชีวิตอยู่สำหรับกางเขน พระเยซูทรงรับเอาการเฆี่ยนตีนี้เพื่อข้าพเจ้า พระองค์ทรงรับเอาการเฆี่ยนตีนี้เพื่อคุณเช่นกัน และพระองค์ทรงคิดว่ามันคุ้มค่ามาก เพราะแม้จะเป็นสิ่งที่ยากที่จะเชื่อ แต่เราคือความยินดีของพระองค์ เราคือรางวัลที่พระองค์ทรงคิดว่าควรค่าต่อการทนทุกข์แลกมา ซึ่งเป็นผู้คนที่พระองค์ทรงปรารถนาที่จะให้อยู่กับพระองค์ตลอดไป เหมือนที่พระองค์ทรงทูลต่อพระเจ้าพระบิดาในคืนก่อนการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ พระเยซูไม่ทรงเสียพระทัยกับราคาที่พระองค์ทรงจ่ายไปเพื่อเรา แม้พระองค์ยังทรงมีรอยเฆี่ยนนี้อยู่ แต่รอยเฆี่ยนเหล่านี้คือสง่าราศีของพระองค์ เพราะรอยเฆี่ยนเหล่านี้ยืนยันให้รู้ว่าพระองค์ทรงรักเรามากเพียงใด พระองค์ทรงยอมสละแค่ไหนเพื่อจะได้เรา และเรารู้แน่ว่าพระองค์จะทรงได้ในสิ่งที่พระองค์ทรงต้องการในที่สุด และเราจะชื่นชมยินดีร่วมกับพระองค์ตลอดไป เราอธิษฐาน องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์รักพระองค์ ขอทรงโปรดนำข้าพระองค์กลับไปหาพระองค์อย่างปลอดภัยในวาระสุดท้าย อาเมน